ใครๆก็ต้องรู้จักตัวแม่อย่างปาริส ฮิลตัน งานนี้ได้กดไลค์ภาพของลิซ่าบน ไอ จี ของดีไซเนอร์ที่ชื่อว่าคริสเตียนโคแวน และปาริส ฮิลตันได้คอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิรูปไฟในภาพถ่ายของลิซ่าอีกด้วยค่ะ ซึ่งคริสเตียนโคแวนเป็นนักออกแบบแฟชั่นและสไตลิสต์ชื่อดังให้กับดาราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเลดี้กากา บียอนเซ่ และดาราอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งชุดที่ลิซ่าใส่โชว์ในรายการ Kingdom ของช่อง Mnet นั้น รวมกับรุ่นพี่อย่างไอคอน เป็นคอลเลกชัน Autumn and Winter ของปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถ้าลิซ่าใส่ฉบับเต็มๆ อาจจะดูเซ็กซี่เกินไปหน่อยค่ะ และคริสเตียนโคแวนได้โพสต์และแท็กลิซ่าในข้อความ โดยบอกว่าลิซ่าใส่ชุดหนังเลื่อมตาข่ายจากแบรนด์ของเขา คริสเตียนโคแวน และไม่ใช่แค่โพสต์ภาพเท่านั้นค่ะ แต่ยังลง ไอ จี Story ที่มีเพียงแค่ภาพลิซ่าถึง สาม ภาพด้วยกัน เห็นได้ชัดค่ะว่าคริสเตียนถูกใจและยินดีเป็นอย่างมากที่ลิซ่าใช้ชุดจากแบรนด์ของเขา และปาริส ฮิลตันเองก็ดูจะเอ็นดูลิซ่าอยู่พอสมควรเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นอีกครั้งที่ปาริส ฮิลตันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ภาพของลิซ่า หลังจากที่เคยเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์ภาพที่ลิซ่าทำงานร่วมกับ แม็ก Cosmetics ใน อินสตาแกรม ของคุณดรูเอเลียส Global Creative Director ของเครื่องสำอาง แม็ก อีกด้วย ตัวแม่อย่างปาริส ฮิลตันมาเองขนาดนี้ แสดงว่าฝั่งอเมริกาชื่อของลิซ่าตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอแล้วล่ะค่ะ